สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย วันนี้ดีใจได้เจอกัน เมื่อกี้ เมื่อกี้คุยกับ
มานี่เลย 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 ดีใจได้เจอคนนี้ด้วย
โอ๊ยน่ารักมาก
นู่น
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจประคองใจนะคะ ใครจะแชร์ก่อน หรือว่าแชร์ทีหลังเลย ค่ะ
ลืมแชร์มัวแต่ดีใจ
อย่าลืมแชร์
มีสุขตาม
เออ มี เออ มีสุข น่ารักจัง มีสุขนะ
น่ารัก นั่งนี้นะลูกเนาะ
เออน่า ค่ะ
นั่งนี้แหละ
ก็
นั่งนี้กับแม่แหละ
ค่ะ ค่ะ เพจประคองใจนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะประคองจิตใจของคนที่ต้องการให้เราประคองอะเนาะ เนาะ บางทีมันก็มีช่วงจิตตก ช่วงที่สถานการณ์ในชีวิตมัน มันไม่เป็นใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ไม่มีใครจะจิตไม่ตกอะ นะ มันก็มีบ้างอะนะ ทีนี้เราก็ประคับประคองกันไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ ให้อยู่ในสภาพที่ เรียกว่าที่พร้อมใช้ค่ะ ก็
คือมันก็ต้องมีเรื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะ อกหักรักคุด <laughs> บาง
นี่คือ นี่คือปกติ นี่คือเป็นปกติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดา ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราจะมาเยียวยาใจร้าวด้วยความคิดดีๆนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่มีคำถามนะคะ ก็ส่งมาทาง inbox ในเพจก็ได้ หรือ inbox ของครูอ้อ หรือของครูเอมก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะเอานำมาเป็นประเด็นแบบรวมๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเราทาง YouTube ด้วยนะคะ หรือฟังเราย้อนหลังได้เลยค่ะนะคะ อันนี้เราก็อัดเหมือนกันเนาะ
วันนี้ วันนี้มีอกหักรักคุดอะไรคะ
วันนี้ไม่ วัน วันนี้จะเป็น เป็นการเยียวยาโดย โดยภาพรวมแล้วกันค่ะ เยียวยาจิตใจโดยภาพรวม จะใช้คำว่าอะไร ยังไม่อยากใช้คำว่าอกหักนะ ไม่ ไม่สมหวังดีกว่า
ไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจดีกว่า
อา
ไม่สมหวัง
ไม่สมหวัง
ไม่ถูกใจ
แห้ว เออ แห้วไหม เอ่อ ไม่สมหวังก็ผิดหวังอะ
ไม่เป็นอย่างที่คิด
ค่ะไม่เป็นอย่างที่เราคิด
ไม่เป็นอย่างที่คิด
อ่า หรือสำคัญ
อ่า อย่างนี้ดีกว่า มันควร เรา เรา เราคิดว่า เหตุการณ์แบบนี้ มันน่าจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
แต่มันกลับ
ค่ะ มันไม่เป็นอย่างที่เรา
ไม่ใช่อย่างที่เรา
อา
มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
ค่ะ ใช่ ทีนี้พอ พอเวลาที่มัน
ทั้งๆที่เรา ทั้งๆที่เราก็คิดดีนะ แต่มันไม่ได้อย่างที่เราคิด <laughs> มีกระซิบกระซาบ
ค่ะ ค่ะ ทุกอย่างมันก็ มันก็มีเหตุมีปัจจัยของมันเนาะ อะ ทีนี้ให้แบบ ให้แบบแนวคิดแบบคร่าว ๆ เลย มันต้องฝึก ฝึกที่จะให้ตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ไม่ไปจมอะ คุณเอ็มเคยจิตตกไหมล่ะ ทุกท่านเคยจิตตกนั่นแหละ
เคย ชอบมากเลยตรงที่บอกว่า คิด
อืม
ดังๆเมื่อใจร้าว ส่วนใหญ่คนก็จะแบบไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา
ใช่
จะมารู้เรื่องของฉันมันไม่ได้ มันจะนู่นนี่นั่น
ก็ อืม
เราก็ต้องเลือกแหละว่าเราจะพูดคุยกับใคร
เวลา ค่ะ
อือฮึ
ใช่ ทาง ทางเลือกเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ใช่คุยกับทุกคนนะ
ไม่ได้คุยกับทุกคน
อา
คือหนึ่ง
บางทีเนี่ย
ให้คุยกับตัวเองก่อน แต่บางทีอะมันคุยกับตัวเองแล้วมันยัง มันยัง มันเหมือนมันยังไม่สุด มันยังไม่ใช่
บางทีเนี่ย
มันต้องมีคนให้คิดดัง ๆ ได้เลยอะ อะฮะ
ใช่
อันนี้ชอบมากเลยค่ะ
บางทีเรา
คิดดังๆเมื่อใจ
เราอาจจะ เราอาจจะไปไว้ใจคนผิด สมมุติไปไว้ใจปากปลาร้าเนี่ย โอ้โฮ รู้กันทั้งชุมชนเลยนะ <chuckles>
อันนั้นมัน อันนั้นมันผิด มันผิดพลาดไป
ถ้าผิด
เรา
ใช่
เรากะผิด กะผิด <laughs> มันก็
อืม
มันก็ผิดพลาดกันได้
ใช่
ค่ะ
นะ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็เวลาที่ทุกครั้งที่เครียดนะคะ
ค่ะ
ให้รู้ อะ หนึ่ง คือรู้ตัวว่าเครียด แล้วก็ถามตัวเองว่า
อือฮึ
เครียดมากไหม ระดับไหน เต็ม สิบ เนี่ย ความเครียดเนี่ยมันอยู่ในระดับไหน
คือตอนแรกเนี่ยให้คุยกับตัวเองก่อน แล้วก็ให้คะแนนตัวเอง
อา
อา
รู้อารู้
ระดับที่เท่าไร
ระดับที่เท่าไร
ระดับที่กว่า สิบ อ่า ก็จดบันทึกไว้ว่า
อา แล้วก็
กว่าสิบ <laughs>
อาบันทึก ว่าตอนเนี้ยเราก็ต้องหาทางแล้วว่า ทำยังไงให้ความเครียดของเรามันลดลง
ใช่
จริง ๆ คนเนี่ยมันยิ่ง ยิ่งเครียด
ค่ะ
ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดอะ ก็ ก็ไปคิดเรื่องเครียด ก็ไปจดจ่อกับเรื่องที่เราไม่พอใจอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึก ฝึกคิดดัง
คืออย่างงี้ค่ะพี่อ้อ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าจะพยายามหาอะไรบางอย่างว่าอะไร ทำความเข้าใจ พยายามพยายามที่จะความ ความเข้าใจ แต่บางเรื่องเนี่ย มันก็ไม่เข้าใจหรอกนะ
อย่างเช่นสมมุติว่า
เราก็ต้องผ่านไปก่อน อย่าเพิ่งไปงัด
เออ สมมุติ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาวนใหม่ก็ได้อืม
บางที ใช่ บางทีเราก็เป็น ก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
เอ่อ
จะงัด
ไปหาเหตุผลกับคนที่หมดรักเรา
ใช่
เราก็ไปหาเหตุผลนะ มันก็ไปจดจ่ออยู่ที่ตรงนั้น แล้วบางทีเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ เอ๊ะ เรา หรือเราไม่ดี มันกลายเป็นสรุป เรายิ่งเอาความรู้สึก เฮ้ย หรือเราไม่ดีพอ เฮ้ย หรือเรา เราเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึก
เรายิ่งจมดิ่งเลยอะ
ใช่
ดิ่ง
อา สิ่งที่จะต้อง สิ่งที่ต้องทำก็คือ คือ ไม่ คือรู้ว่าตัวเองอะกำลังคิดอะไรอยู่นั่นแหละนะ แล้วความคิดของเรา
แล้วก็ตรวจความคิด
มันยิ่ง
เห็นพี่อ้อจะชอบพูดคำว่าตรวจความคิด อันนี้ดีมาก
อาต้องตรวจ ค่ะ ต้องตรวจความคิดของเรา
ๆไอ้นี่มันคิดลบ นี่มันคิดเกินจริงนี่หว่า หยุดเลย
ใช่
อืม
นะคะทีนี้ไอ้
ค่ะ
ไอ้พวกคิดดัง ๆ เนี่ย พวกคิดดัง ๆ เมื่อใจร้าว
อืม
จริง ๆ คุณอ้อเอามาจาก
ค่ะ
คือ affirmation affirmation นั่นก็คือ
มันดีมากเลยนะ
ย้ำความคิด
อืม
การนำความคิด
ค่ะ
เหมือนกับเป็นพวก Auto suggestion น่ะ ก็คือ
เราเหมือนเราได้ยินเสียงของเราด้วยใช่ไหมคะ
การตรวจ ใช่ การใส่ข้อ
ว่าเราคิดอะไร
การใส่ข้อมูลดีๆ
อา
ลงสู่จิตใต้สำนึกอะ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าเราเอา สมมุติว่าใจร้าว เรื่องไม่เป็นอย่างที่เราคิด แล้วเรารู้สึกแย่มากเลย
อืม
อย่างเงี้ย ถ้าเราไปคิดว่า
ค่ะ
ฉันต้องตายลงไปแน่ ๆ ฉันแดดิ้นลงไป อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น เป็นความคิดที่ไม่ควรใส่สู่จิตใต้สำนึกเลย เราคือต้องคิดใหม่เลยว่า
อืม
เฮ้ย โอเค ก็รู้ว่าตอนนี้เจ็บเนาะ
ค่ะ
แต่คนอย่างฉัน
ใช่
มันก็ผ่านได้ไหม เออ
เราต้องซื่อสัตย์กับความคิดของเราว่าเรารับรู้ว่าเราเจ็บ
อืม
เจ็บระดับกว่า
อา
สิบ แล้วยังไงต่อ
อา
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 ค่ะ
แล้วก็ทำยังไงให้ความ ให้ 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 ให้ความรู้สึก ความเครียด ความเจ็บของเราเนี่ยลดลง
ค่ะ
ก็คือมัน มันไม่
ใช่อันนี้สำคัญ
ถ้าเราจะต้องขึ้นทางด่วนน่ะ ก็คือเราต้องไม่ไปจดจ่อ คือต้องไม่ไปทางเก่าอะ เพราะคิดทาง คิดทางเก่าแล้วมันเจ็บ เราต้องขึ้นทางด่วนไปหาทาง
<chuckles> ใช่ๆ ไปทางใหม่
อา ไปหาทางใหม่
ค่ะ
นะคะ อา
ถ้าไม่มีทางไปก็ยูเทิร์นกลับรถก็แล้วกัน
เออ อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ หรือเราอาจจะต้องโบกรถ
<laughs>
หาคนช่วยเหลือ หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราไปอยู่ อยู่กับความคิดแบบคนเดียว ความคิดลบ ๆ คนเดียวไม่เกิดประโยชน์นะคะ ทีนี้เราก็ควรจะต้องฝึกคิด คิดแบบดัง ๆ ก็คือการ การบอกตัวเองเนี่ยเป็น
ใช่
เป็น affirmation นะคะ
ใช่ค่ะ
เช่นเฮ้ย
ค่ะ
เอาล่ะ แหม เรื่องแย่กว่านี้ฉันยังผ่านมาได้เลย ยังไงฉันก็สามารถที่จะผ่านเรื่องเนี้ยไปได้ นี่คือสิ่งที่ต้องควรคิด แต่ถ้าเรา
ค่ะ
เราไปคิดว่า แย่แน่ ๆ เลย ฉันขาดเธอฉันตายแน่ ๆ หรือว่าตายแล้ว ฉัน
อืม
ถูกบุลลีจากที่ทำงานของฉัน นายฉันไม่ยอมรับฉัน
ค่ะ
ฉันรู้สึกแย่มาก ฉันรู้สึกอ้างว้างมากในที่ทำงานของฉัน อะไรอย่างเงี้ย มัน มันยิ่งแบบ
มีแย่ มีอ้างว้าง
เออ มัน ใช่ เนี่ยแหละ
โอ๊ย จมดิ่งเลย
ความคิดที่เป็นฝึกเนี่ย
<chuckles> ใช่ค่ะ
ตัวเองก็จะจับคำลบ ๆ ได้เลยทันที เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้คือฝึก
อาทันทีเลยเราก็ เอ๊ย สองคำแล้ว ไม่เอาเอาใหม่
แต่ถ้า
อืม
แต่ถ้าคนที่เขายังไม่ได้ฝึกอะ เขาจะไม่รู้เลยว่า เฮ้ย นี่เรากำลังมีคำลบ ๆ ในความคิดของเรา
เยอะมาก
เอออะไรเงี้ย
ใช่เขาจะไม่ทัน เขาจะไม่ทันอะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น
ไม่ทัน
สิ่ง สิ่งที่จะต้องทำก็คือ คิดในสิ่งที่ควรคิดนั่นแหละนะ คิดในสิ่งที่ควรคิด แล้วคิดยังไงไม่ให้เราไปเจ็บหรือเจ็บกว่าเดิมอะ นี่มันคือความผิดของฉันเอง นี่ฉันเป็นคนเลว ฉันไม่ดีพอ อันนี้ไม่เอา
อา
เอาเรียกว่า
ฉันเป็นคนเลว ฉันไม่ดีพอ อันนี้ก็ไม่ควรคิด
โทษ โทษตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่ง
<chuckles> มันติดลบอะ อะไรที่ติดลบไม่เอา
ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่อ้อ หลัก
ไม่เอา
หลักสั้น
ไม่
ๆ เลยง่ายๆอืม
ไม่เอา ลบไม่เอาใครจะมองโลกสวยหรือไม่เอา คือเราต้องเยียวยาตัวเอง นี่คือ Self healing นะ
ใช่ค่ะ
คือการสะสมพลังบวก
ใช่ค่ะ
พลังบวกจะมา
แต่เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกเราว่า ตอนนี้เรารู้สึกแย่ระดับกว่า สิบ แล้วทำยังไงให้มันดีขึ้น
ใช่
อันนี้แหละสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ อืม
อะฮะค่ะ
อย่างตอนพ่อเสีย อย่าง อย่างตอนพ่อเราเสีย อย่างเงี้ย เราก็รู้สึก รู้สึกเสียใจมากนะ
<chuckles>
เราก็ไปคุยกับพี่คนหนึ่งที่ที่
เสียของรักอะ
ที่เรารู้สึกไว้ไว้ใจมาก
อืม
ๆ พี่คนนี้บอกว่า "โอ๊ย เป็น ตเธอ
น่ารักพี่คนนี้ก็น่ารัก
เออ เธอเป็นถึงที่ปรึกษา"
เรามั่นใจว่าเขาน่ารักไง อา เรามั่นใจว่าเขาน่ารัก
เป็น เป็นฉันเนี่ย เป็นเธอ
ค่ะ
เนี่ยนะ เป็นฉัน ฉันไม่มาปรึกษาอะไรเธอหรอก คือมาบี้กระทืบเรา เงี้ย เราก็มานั่งคิดว่า เฮ้ย คนเรามันก็ต้องเจ็บกันได้หรือเปล่า ถูกไหม เรา
เรา <chuckles> เราก็ตกใจไหมตอนแรก เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
พี่คะ <chuckles>
อา เนาะ
นี่เรามองคนผิดไปเหรอ แล้วเราก็ต้องจบแล้วล่ะ
อาใช่
แล้วก็อ่ะโอเค จบแล้วเราก็จบคุยเรื่องอื่น คุยเรื่องอื่นเลย ม้วนเสือคุยเรื่องอื่นไปเลยค่ะ
อา ๆ
ใช่ไหม ถ้า ถ้าเจอแบบนี้ อ่า เพราะเราประเมินเขาผิด
ก็
เรากะผิดพลาด อ่าฮะ
ใช่ นะ
เรารับรู้แล้วเราวางเลย
อันแรก เนี่ยฉันสามารถผ่านพ้นเรื่องนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ด้วยตัวฉันเองนี่แหละ <chuckles> ฉันก็ผ่าน
ใช่ค่ะ เอา เอาจริงๆแล้วนะ
อา จริง
ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวของเราว่าเราอยากจะทำให้ความรู้สึกของเราดีขึ้นไหม
อืม ใช่
เราทั้งนั้นเลย
ใช่
อือฮึ ค่ะ
ตัวเราทั้งนั้นแหละ อืม นะคะ
ตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นคน คนอย่างฉันเนี่ย ก็ผ่านพ้นเรื่องเนี้ยไปได้ เนี่ย ดูอย่างโควิดซิ บางท่านเนี่ยตกงาน
<giggles>
แลกกันไปนะคะ แต่เรา เฮ้ย นี่เราผ่านมา สาม ปีแล้วเหรอ
นี่มันกี่ปีแล้ว ตอนแรกน้องเอ็มเข้าใจว่าสี่ปี
<chuckles>
อ๋อนี่มันเข้าปีที่สาม <chuckles> ค่ะ
เฮ้ย ต่อ จะต่ออีกนิดหนึ่งได้ไหมอะจะต่ออีกนิดหนึ่งได้ไหมอะ
ใช่
เห็นไหมมัน
ก็จะต่ออีกสักสองเดือนคงไม่เป็นไรมั้ง
มันได้
แต่ล่าสุดมีตลาดนัดแล้วนะคะ
เออ
ตลาดนัดคนเดินที่บ้านฉางนี่แหละ อืม
ขอบคุณที่หลาย ๆ ท่านก็แบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
เรา พวกเราเนี่ยน่ารักร่วมใจกันฉีดวัคซีนไง แล้วเรา ในที่สุดเราก็ผ่านพ้นเรื่องนี้ได้ถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
จริง
อีก อีกนิดเดียวก็ไปต่อได้ละ
ชมตัวเอง
อือหือ
ใช่ เราก็ชมตัวเองหน่อยว่า เออ ฉันก็เก่งเหมือนกันนะ นอกจากว่าฉันผ่านพ้นเรื่องนี้ได้สบาย ๆ แล้วเนี่ย ฉันก็ ก็เก่งเหมือนกันนะ เฮ้ย ที่ผ่านมาได้เนี่ย เออ ผ่านช่วงนี้มาได้ ผ่านวิกฤตต่าง ๆ มาได้ ผ่านการอกหัก
ค่ะ
ผ่านการสูญเสีย ผ่านความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ ผ่านความรู้สึกจนฉับพลัน เออ บางท่านเนี่ยจนฉับพลัน <chuckles> ใช้คำนี้ได้เลย
คือถ้าผ่านไม่ได้มันมีอยู่สองอย่างค่ะ ผ่านไม่ได้ก็เสียชีวิตค่ะ
มันก็บาง
ถ้าผ่านได้ก็ไปต่อค่ะ
มันเป็นบทเรียนอะ
มีอยู่สองอย่าง
นะเพราะฉะนั้น
แล้วแต่เขาจะเลือก แล้วแต่ตัวเราจะเลือก
สิ่งที่ควรคิด
ค่ะ
คือการมองตามความเป็นจริงเลยนะคะ
แล้วก็ยอมรับ
ความ ปวด
ยอมรับให้เร็วที่สุดอะ
ความ ความเจ็บปวดเป็นบทเรียนที่ดี
ใช่ค่ะ ยอมรับความเจ็บปวดให้เร็วที่สุดนั่นแหละ
ความเจ็บปวด
แล้ว แล้วจะแก้ไขยังไง
อา
อ่า มัวแต่กระซีกระซิกพี่อ้อ มันอย่างนี้ มันอย่างนี้ มัวแต่พล่ามอยู่ ทั้งวัน
ก็รู้ว่า ก็รู้ว่าเจ็บ ก็รู้ว่าเจ็บ แล้วรู้ว่าเจ็บตรงจุดไหน
อืม ใช่
รู้หมด เจ็บระดับที่เท่าไรรู้
ใช่ค่ะ รู้หมด
แต่ เราจะต้อง ถ้าทำ self healing เนี่ยนะ ต้องรู้ว่า แล้วเราจะ จะไม่จมอยู่กับไอ้ความคิดที่มันไม่พึงประสงค์ยังไง ในการเท่าทันความคิด เออ นี่เราความคิด นี่เรามีคำลบ ๆ เยอะมากเนี่ย ก็ต้องฝึกปรับความคิดนะ
ค่ะ
เอ่อเรา <unintelligible>
เช็คเบรก เช็คเบรกตัวเองให้ดีค่ะ เอ้ย คิดลบเยอะมากละ เฮ้ย เฮ้ย เบรกค่ะ เบรกนี่เสียหรือเปล่า
อาแล้วก็ อืมความ
เบรกเราเสียก็ไปซ่อมซะ
นะ
<chuckles> ค่ะ
บางทีเนี่ย
ใช่
บางทีเรา เหมือนเราไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัว เราไม่ได้รับการยอมรับจากคนรัก เราไม่ได้รับการยอมรับจาก จากหัวหน้าของเรา อย่างเงี้ย เราก็อาจจะคิดว่า
จริงๆแล้วเราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ
เราก็อาจจะคิดว่าเราเป็นคนแย่
อืม
ซึ่งเราจะต้อง
เราอาจจะคิดเกินจริง คิดไปเองอืม
เราต้องคิดใหม่เลยว่า เฮ้ย ฉันน่ะเป็นคนน่ารัก
ใช่ค่ะใช่
ฉันเป็นคนน่ารัก อันนี้คือสิ่งที่ นี่คือสิ่งที่ควรคิดนะ ไม่ใช่ว่าฉันแย่ฉัน
ๆใช่ค่ะ
ฉันแย่ ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เก่ง อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอา ฉันเป็นคนน่ารัก แล้วฉันก็คือ
คนเรามันก็ต้องมีมุมน่ารักแหละนะอืม
เออ ก็ ก็ฉันก็น่ารัก ฉันก็น่ารักในแบบที่ ในแบบที่ฉันเป็นนั่นแหละ คือสิ่งที่ที่ต้องมี
ใช่ค่ะ
อันนี้สำคัญนะ อีกอันหนึ่ง อีกคำหนึ่งนะ อันนี้คำนี้ก็ดีมาก
ค่ะ
ฉันน่ะไปต่อได้ คนอย่างฉันน่ะไปต่อได้ <chuckles> ไม่ได้รับการยอมรับจากหัวหน้า
อือฮึ
ฉันก็มีทางอื่น เดี๋ยวฉันสร้างงานใหม่
อันนี้ไม่เกี่ยวกับอาการป่วยนะคะ ถ้าป่วยเนี่ยมันก็อาจจะ คือไม่เกี่ยวนะ
อันนี้
ไม่เกี่ยวกับอาการป่วย
เอ่อเป็นความเครียดจากคนปกติ เป็นความเครียดที่มันเกิดขึ้นอะนะคะ เครียดมาก ๆ เลยนะ
อาเป็นแบบปกติค่ะ
เออ เป็นปกติ อะ ทีนี้ อะ ฉัน คนอย่างฉันก็ไปต่อได้ หรือ อ่าสาม
หน้า ต้องหน้าเชิดนิดหนึ่งไหมคะพี่อ้อ ต้องหน้าเชิดนิดหนึ่งไหม แล้วก็ฉันยิ้ม
ใช่ๆอาการ
ๆ ฉันไปต่อได้ แล้วลื่นเบา ๆ
การ อาการยก
ไหม
อาการ อาการแบบยกหน้าขึ้น
แบบนิดหนึ่งอะ นิดหนึ่งอะ อา ไหล่เปิด อกตั้งนะ ช นิดหนึ่ง แล้วแต่ยิ้มนิดนะ
อา
ยิ้มหน่อยนะอะฮะค่ะ
เวลาคนเวลาคนที่เศร้าเนี่ยก็จะคอตกถูกไหมคะ
มันจะอย่างงี้ค่ะ
คอตกหน้าเศร้า เราก็ยกหน้าขึ้น
ไม่เกี่ยวค่ะ
แล้วก็บอกว่า
งี้ค่ะเชิดค่ะ
ให้ยก ยกหน้าขึ้นให้สูง ยกหน้าขึ้นให้สูง
ใช่แล้ว นิดหนึ่ง ๆ แล้วยิ้ม
อย่ายิ้มเบา
<giggles>
ๆ ยิ้มเบา ๆ นะ
เบาๆพอนะ
อาจ
เบา ๆ พอ
อา อาจจะลุกขึ้นไปแต่งหน้าอะไร ไปดู ไปดูเพจที่ครูเมดี้สอนไว้ในเพจปรับลุคนะ แต่คนอย่างฉันน่ะไป
ค่ะ
ได้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คิดคือ เออ ตอนเนี้ยฉันก็ยังปลอดภัยดีอยู่ไหม ฉันก็ยังอยู่ดีไหม ถึงจะไม่มีเขา
ใช่
ถึงจะตกงาน หรือถึงจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ฉันก็ยังปลอดภัยหรือเปล่า
ค่ะ
หรือถึง ถึงเพื่อนจะนินทาเรามากมาย
ค่ะ
แต่เฮ้ย คำพูดของเพื่อนเราไม่สามารถจะมาระคายผิวเราได้เลย <chuckles> ฉันก็ปลอดภัยดีเนาะ
เรา เราจะไปทุกข์เพราะความคำพูดของคนอื่น
อืม
โอ๊ย
ใช่
เราตายแน่เลย ถ้าเราคิดอย่างงี้นะ
บางท่านอาจ
อา
บางท่านอาจจิตตก เพราะว่าถูกแทงข้างหลัง อย่างเงี้ย แต่คำว่าแทงข้างหลัง
ไอ้จิตตกอะ มันก็ต้องจิตตกแน่นอนแหละค่ะพี่อ้อ
เราจะจิต
เพราะโดน เรารู้สึกว่า เฮ้ย โดนแทงข้างหลัง อึ๊ก แล้วไงต่อเหรอ
แต่ความแต่ความเป็นจริง
เจ็บมากแค่ไหน แล้วยังไงต่อเหรอ
คือ ความจริงคือฉันปลอดภัยดีใช่ไหมล่ะ
อะฮะ
ไอ้คำว่าถูกแทงข้างหลังเนี่ย
ใช่
มันเจ็บไง แต่ถ้าเราไม่คิด
เจ็บแต่ฉันก็ยัง ฉันก็ยัง ฉันก็ยังดีอยู่นะ ฉันก็ยังสบายดีนะ
อา ฉันก็ยังปลอดภัย
อา
เพราะฉะนั้น
ใช่ ฉันก็ยังปลอดภัยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดว่าฉันถูกแทงข้างหลัง อันนี้ไม่ต้องไปคิด อันนี้มันคิดแล้วมันเจ็บ ไม่ต้องคิด คิดว่า เฮ้อ ฉันก็ยังอยู่ดีนะปลอดภัยดี
เอา เอาแค่เรารู้ก็พอว่าเราเจ็บระดับเกินร้อย อะไรก็ว่าไป
เราอาจจะรู้ว่าเรากำลัง
เหมือนเดิม
โดน โดนพลังงานลบ
ใช่ค่ะ
ๆ อะ เราอาจจะโดนพลังงานลบ
อืม
ๆ ซึ่งตอนเนี้ยหน้าที่ของเราก็คือการ การอยู่ห่างจากพลังลบ ๆ เหล่านั้น แล้วก็สร้างพลังบวกในจิตใจด้วยการคิด
ค่ะ
คิดบวกดัง ๆ อะ คิดในสิ่งที่ควรคิดดัง ๆ อะ
ใช่ค่ะ
ตัวเอง แล้วคิดบ่อย
ใช่
ๆ เออนั่นแหละ
ชอบมาก
นะเนี่ย
เนี่ย
แล้วก็
คิดดัง ๆ เนี่ย
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าพลาด
จะไปแอบคิดทำไม <giggles>
เราพลาด บางท่านเนี่ย โอ้ ไปพลาดเสียเงินเสียทองอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามันพลาดมันในสิ่งที่ไม่น่าพลาด อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ต้องให้อภัยตัวเอง
ๆ
บอกตัวเองว่า เออ ฉันให้อภัยตัวเอง แต่ถ้าให้อภัยตัวเองแล้วเรายังไปคิดวนเรื่อง
ใช่
อุ๊ย เสียดายตังค์เนาะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แสดงว่าเราให้อภัยตัวเองไม่จริง หรือเรายังไปโกรธแฟนคนเก่าของเราอยู่ ตายแล้วที่มันไป ที่มันแบบ อื้อฮือ มันเหยียบหน้าเรามาก อะไรเงี้ย ไอ้คำเหยียบหน้านี่ก็ลบ ใช่ไหมคะ ซึ่ง
พี่อ้อเคยเจอประมาณนี้ไหมคะ เคยเจอประมาณนี้ไหมว่า
ไม่ต้อง
ฉันให้อภัยแหละ แต่จริง ๆมันไม่ได้ให้อะ
แต่ฉันไม่ลืม
ตึก
เออ ฉันให้อภัยแต่ฉันไม่ลืม
ก็พูดไปอย่างงั้นน่ะ
แปลว่าไม่ได้ให้
<chuckles>
คือเพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยจะต้อง จะต้องบอกตัวเองว่า ว่าต้องถามตัวเองว่าเนี่ยให้อภัยเนี่ยให้จริง ๆ หรือเปล่า อย่าปาก
จริงหรือเปล่า ถ้าให้ถ้าให้อภัยจริง
เออ ฉันเคย
ๆ เนี่ย
เออ
เราเนี่ยแหละโล่งเลยนะ
เออ ฉันให้ฉันให้อภัย
อืม
ฉันเผาพริกแช่งมันเลย อันเนี้ยก็ไม่ใช่เนาะ
อา ใช่ อา นั่น นั่นแหละ ๆ ฉันให้อภัยนะ
อืม
โอ้โฮ เผาไปเลย กระดาษอะไรพริก โอ้ อันนี้คือ
อา ไม่เอา ฉันให้อภัย ก็คือแสดงว่าฉันน่ะก็ต้องไม่ไปคิดเรื่องที่ไม่ควรคิดนั่นแหละ
ค่ะ คือใจต้องเบาค่ะ คำว่าอภัยคือใจเราต้องเบา แล้วโล่งแบบไม่สามารถอธิบายได้อะ มันเบาเบาจริง
คือสรุป
ๆ อะ
ถ้าเราให้อ
อืม
สังเกตเลย ถ้าเราให้อภัยแล้วเนี่ย เราจะไม่ไปวนความคิดที่ทำให้เรา
ค่ะ
แล้วเรา
ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเราเคยโกรธเขาเรื่องอะไร
ไหน
<giggles> ลืม
เออใช่ไหม เจ็บ
อย่างงี้ก็มี เออ
อันเนี้ยไม่
ค่ะ
อันนี้ต้องฝึก ต้องฝึกคิดเรื่อง คิดเรื่องดี ๆ อะ สรุปนะ เนี่ยประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ
คิดดังๆ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย ตัวเองเนี่ยต้อง ต้องสังเกตความคิดของเราเป็นหลักเลย
ค่ะ
ค่ะ นะ
อืม
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เออ คิด คิดแล้วเจ็บอะ จะไปคิดมันทำไมอะ ใช่ไหม
มันก็คิดได้ ก็คิดได้ แต่แป๊บเดียว มัน
อา ก็มีความรู้สึก
มันวิ่ง มันวิ่งแล้ว มันวิ่งลงที่ต่ำแล้ว จะวิ่งลงที่ต่ำทำไม เราก็อยากจะไปที่สูง ๆ ถูกไหมคะ
อา
เออ
ถ้าสมมุติว่า
แต่มันเผลอได้ไง อือฮึ
เราก็ บางทีมันก็ไหลเป็นชั่วโมงเลยเนาะ
มันไหล
อืมความที่มัน
มันมันพล่ามอะ มันพล่ามเป็นชั่วโมงนะ บางทีพล่ามทั้งวัน ทำอะไรไม่ได้เลย เสียเวลามาก
อืมเราก็ต้องหยุดอะ
<chuckles>
หยุดแล้วก็หยุดให้ได้
ใช่ แล้วใครจะหยุดเราได้อะ นอกจากเรา
โฟกัสตัวเอง เปลี่ยน เปลี่ยนการจด
ใช่ค่ะ
นะ
ไปดูต้นไม้
ประมาณ
ไปดูดอกไม้ ก็แล้วแต่ที่เราชอบอะค่ะอือฮึ
อีก อีกคำหนึ่งนะคะที่เราควรจะต้อง ต้อง
ค่ะ
ต้องบอกตัวเอง เฮ้ย ฉันน่ะเยียวยาจิตใจฉันได้นะ
ใช่
เยียวยาจิตใจฉันได้ บางทีเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็ แหมเราจะต้อง
ใช่สิ
เราต้องไปคุยกับเพื่อนบางคนถูกไหม ก็ไปคุยระบายความในใจ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนอาจตีความเราอีกแบบหนึ่งไปเลยนะ
มัน เขาอาจ
อะไร
เขาเหมือน เขาเหมือนจะไปทิศทางเดียวกับเรา แต่จริงๆแล้วเขาไม่เข้าใจเราเลย
<unintelligible> เขาก็อาจจะ
ก็มีนะ
มี มีมี
แต่เหมือนจะเข้าใจ มีท่าทีเหมือนจะเข้าใจ
หรือมาวิพากษ์
อืม
อืม จริง ๆโดยจุดที่
แล้วเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ไปเมาส์ เป็นอะไรก็ไม่รู้เธอ ฉันก็พยักพเยิดไปอย่างนั้นแหละ
อืม
อย่างนี้ก็มี
อืม
โอ้ย เยอะแยะ อืม
ค่ะ อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อ เรื่องอดีตผ่านไปแล้วอะ สมมุติว่าเราเรากำลัง
มันเป็นอดีตไปแล้ว
อดีตก็อันนี้ อันนี้จะมีความสัมพันธ์กับ เอ่อ ฉันให้อภัย ฉันให้อ
ใช่ค่ะ เพราะมันผ่านไปแล้ว
ยังได้ อา
ค่ะ
เรื่องอดีตไปแล้ว สมมุติว่าเรากำลังคิด เฮ้ย มันผ่านไปแล้ว มันแก้ไม่ได้นี่หว่า อยู่กับปัจจุบัน
แล้วเราปลอดภัยดีใช่ไหม
ใช่
นะ
ปลอดภัย ชีวิตเราก็ยังดีแล้วเราได้รู้
อืมจบละ
ใช่ไหมล่ะ คือ คืออย่าไปคิดว่าเราเสียอะไรอะ ให้คิดว่าเราได้อะไร
ค่ะ เดี๋ยวขอเล่าเช้านี้เลย เช้านี้ขับรถออกไป
อา
มี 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 มีรถกระบะ อยู่เขาเรียกว่าอะไร
อืม
กลับรถในที่ที่ไม่ได้กลับรถอ่ะ
อืม
อ่าฮะ เบรกกันตัวโกงเลย อืม คุณพ่อบ้านก็ โอ้ย ส่วนน้องเอมก็บอกว่า เราก็ปลอดภัยดีเนาะ
อืม
เขาก็บอกว่าใช่ จบ เปลี่ยนเรื่องคุย <laughs> ก็คุยเรื่องอื่น
อันนี้คือ แต่ เราอะนำพฤติกรรม
เพียงเพียงเสี้ยววินาทีเดียวเองอ่ะ อ่า ที่เราหงุดหงิด จริงๆค่ะ
กลับมา กลับมาบ่นให้คนที่บ้านฟังอีก สองสาม คน อะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่าเราเราไม่ได้
แต่อันนี้ไม่มี แต่อันนี้ไม่มี จบแล้วแล้วกัน เพราะเราก็ปลอดภัย เราเบรกทันไง
ใช่
ถึงจะหัวคว่ำเลยนะ เบรกนี่หัวงี้ <laughs> ค่ะแต่ปลอดภัย
อืม หรือบาง ท่าน บางท่านอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
อือฮึ
โอ้โฮ รักร้าว แบบ
ค่ะ
แบบแทบจะอยู่ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่เอาอีกแล้วความรัก
ค่ะ
ไม่ ไม่ได้ค่ะ เอาใหม่ค่ะ ฉันสามารถมีความรักได้อีก <chuckles> ฉันสามารถมีความรักได้อีก นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดอะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะแบบอดสุด
แต่
ถ้าฉัน ชีวิตฉัน
ใช่ อเนจอนาถเหลือเกิน ฉันขยาดกับความรักมากเลย กลัวมากเลย มีแต่คราบลบๆๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ย ฉันพร้อมที่จะมีความรักใหม่นะ
อืม
ฉันพร้อมที่จะมีความรักใหม่นะ ฉันพร้อมในการที่จะมีความรักใหม่นะฉัน
แต่ฉันดูให้ดี ฉัน ฉันตรึกตรอง ไตร่ตรองให้ดี
แต่
อ่า กว่าเดิม
แต่ความรักของแต่ละครั้งน่ะมันไม่เหมือนกันหรอก
อือฮึ
ครูอ้อบอกเลย ความรักในแต่ละครั้ง ในแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือน
ใช่ ก็ถือว่ามันเป็นบทเรียนที่เราได้เรียนรู้นะคะ อีกอันที่ต้องคิดแหละ
ความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะ ค่ะ
ก็ความรักมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ แล้วก็ ก็สวยงามหรือไม่สวยงามก็อยู่ที่เราคิด แต่มันให้บทเรียน
มันเหมือนวันของน้องเอ็มนะ สวยงามอาบยาพิษ อยากมีเพื่อนรัก อยากมีคนรัก <chuckles> แต่มันก็แฝงไปด้วยยาพิษ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจไอ้ยาพิษล่ะค่ะ
อืม
เราก็คิดแต่ว่า เออ มันสวยงาม มีคนมารักมาชอบ เราภูมิใจ
อืม
อือฮึ
นะ
เราจะไม่คิดไปก่อนว่าเขาจะมาอะไรจากเราหรือเปล่า เราจะไม่คิดลบไปก่อน
ค่ะ ทีนี้ไอ้สเต็ป ไอ้ความเจ็บเนี่ย
ค่ะ
มันก็คงยังไม่ ไม่ถึงขนาดจะมีคนใหม่อะไรหรอก
<chuckles>
แต่เพียงแต่ว่า เราก็จะไม่ไป ไป ไปจดจ่อกับไอ้ของที่มันไม่เอาแล้วไง ของที่มันแบบมันไม่ใช่แล้วอะ มัน มันแบบ มันไป
ก็เราได้ตรองแล้วว่ามันไม่ใช่แล้วก็ผ่านเลย
ใช่ค่ะ ฉันก็สามารถ
แล้วทีนี้เราจะมองหาความรักใหม่
ใช่ แล้วก็มีความเชื่อ
อา
มี ต้องมีความเชื่อ
เรามีบทเรียนแล้ว
ไอ้ ไอ้สิ่งที่ดี
ค่ะ
ๆ โอกาสดี
ค่ะ
ๆ มันรอฉันอยู่นะ นะ แสดงว่าเราก็
พี่อ้อ แต่อย่างงี้ แต่ถ้าบทเรียนมันเป็นบทเรียนที่เจ็บปวด มันก็จะไปจมกับความกลัว เพราะฉะนั้นถ้าจะมีรักใหม่ต้องไม่กลัว เปิดใจ
ก็ต้อง ก็ต้องรู้ในจุดที่
คิดแต่ดี ๆ
ก็ต้องรู้ในจุดที่เรากลัวไงว่าเรากลัวเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อาเรารู้ว่าเราจะกลัวเรื่องอะไร
อืม
ใช่ไหม
กลัวระดับที่เท่าไร
อา เรากลัวเรื่องอะไร แล้วมัน สมมุติว่าจำ
<chuckles> กลัวมากเลยก็เฉย ๆ ไปก่อน <chuckles> ยังไม่พร้อม
แต่บาง คนเนี่ยเขาไม่
ค่ะ
เขาไม่ได้กลัวนะ แต่เขาคิดว่าเขาอยากจะลองเรียนรู้ในการที่จะใช้ชีวิตโสด ลองอยู่คนเดียว
อาใช่ๆๆใช่ค่ะ
ทีเนี้ยมันไม่ <unintelligible> นะ
อา มันเป็นยังไง อืม
ที่จะใช้ชีวิตโสด
เฮ้ยมันก็อยู่ได้นี่หว่า เออ
สุดทางแล้วเนี่ย
อือฮึ
คนเราอะมันก็ต้อง ต้องตายหรือเปล่า มันก็ต้องอยู่คนเดียวอยู่ดี
ใช่ค่ะ
อา อะไรอย่างงี้ไป
ใช่ค่ะ
ก็ฝึกการไม่ยึดติดอย่าง
ยังไงก็ต้อง ต้องแยกจากกันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ก็เป็น ใช่ นะ แต่ว่าไอ้ ส มีสิ่งดี ๆ โอกาสดี ๆ รออยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คน มันก็อาจจะเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นงาน
เป็นอย่างอื่นก็มี
นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ่า เป็นโอกาสดี ๆ แล้วกัน เป็นสิ่งดี ๆ แล้วอาจ เราอาจจะได้ท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ เอาแหละ สิ่งดี ๆ โอกาสดี ๆ รอฉันอยู่ นี่เป็น นี่ก็เป็นพลัง
ใช่ค่ะ นี่ก็ ก็ใช่ เป็นความรักครั้งใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็
<laughs> ไม่ได้หมายถึงตัวบุคคล เป็นอย่างอื่น เป็นอะไรก็ได้
อา อืม อาจจะเป็นงานที่เรารัก
อือฮึ
เป็นกิจการที่เรารักนะ เนี่ยมันก็เป็นสิ่งดี ๆ
ใช่ค่ะ
นะ มันไม่จำเป็นว่าชีวิตเราจะต้องแบบ โอ้โฮ มี มีคนรัก มีแฟน มีอะไรตลอดเวลา มันก็ไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็
ใช่ค่ะ
เอ่อ ฉันสมบูรณ์แบบอย่างที่ฉันเป็น นะ ฉันก็เป็นอย่างที่ฉันเป็นอะ
อืม
ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะ อันนี้ก็จะเป็นความคิดที่คิดแล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
มันไม่เหนื่อยนะคะ ไม่เราไม่จำเป็นต้องไปผอมเป็นเลข
อือฮึ
หนึ่ง อะ ไปผอมหุ่นแบบบาง อะไรอย่างเงี้ย เราก็สมบูรณ์แบบ <chuckles> ในแบบที่เราเป็นน่ะ คือการที่เรา เรามีความเป็นเราเนี่ย มันทำให้เรามีเสน่ห์ นี่ก็เป็นพลังงานดึงดูดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็
ใช่ค่ะ
ฉัน ควรกับความรักดี ๆ คนอย่างฉันก็คู่ควรกับความรักดี ๆ คู่ควรกับโอกาสดี ๆ นี่คือสิ่งที่มันจะเป็นวิธีคิดที่จะเรียกนะ เป็นความคิดเรียกแขก
ใช่
แขกก็เป็นแขกดี
ความคิดทั้งนั้นเลย
เออ ๆ
ใช่ ต้อง ต้อง ต้องเลือกแขกดี ๆ ก็ต้องเกิดจากความคิดดี ๆ ก่อน แขกดี
ใช่
ๆ ถึงจะเข้ามา
ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่เป็นความคิดแบบทัวร์ลงอะ เป็นความคิดแบบทัวร์ลงไปด่าคนนู้นด่าคนนี้เนี่ยทัวร์ลงนะ แต่ แต่เป็น แต่เป็นความคิดที่ ที่เรียกสิ่งที่ดี ดึงดูดสิ่งที่ดี ก็ต้องเริ่มต้นจากการคิดในสิ่งที่ควรคิด เนี่ยแหละอันนี้คือ
ค่ะ
คือฝาก ฝากไว้ วันนี้ขอประคองใจโดยรวมสำหรับท่านที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าใจร้าว อาจจะร้าวจากหน้า เอ่อ การงาน
ทุก
นะ
อ่า หลายๆ หลายๆด้าน
อาจจะเป็น อะไร อะไรก็ได้นะคะ ที่ที่
การเงินการงานความรัก
ใช่
ร้าว
ก็คือ
ค่ะ
หลักก็คือการ การใส่ข้อมูลดีๆ คิดดีๆ อ่ะ เอาวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ ฝากผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้นะคะ คือ Dr.Aim เจมส์ นะคะ
<laughs> วันนี้แนะนำแนะนำไหมทองดีกว่านะ <laughs> นี่
ว่า อ่า เพชรเครื่องประดับในราคาโรงงานนะคะ
ค่ะ
ของดีมีคุณภาพ แต่ราคาโรงงานอันนี้เน้นว่าเราไม่มีหน้าร้านนะ ก็ประหยัดเงินค่าหน้าร้านไป เอาค่าหน้าร้านมาลดราคาให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีหลักสูตร
อวด อวด
หลักสูตรที่ดีมี อี คิว ของครูอ้อนะคะ ไหนครูเอ็มมีอะไรอวด มีอะไรอวด
นี่ไง นี่ไง เพชร
มองไม่เห็น
น้ำดี มองไม่เห็น มันเล็กไปไง ถ้าใหญ่มันก็เป็น
อืม สวยนะ สวยนะอ่าอ่า
ถ้าใหญ่มันก็หลักแสนนะอันนี้ก็กระจุกกระจิบกระจุงกระจิง
อืม
ก็พอแกร่งละค่ะ
ไม่เล็ก
ถือว่าแกร่งละค่ะถือว่าแกร่งละค่ะ
มันก็ไม่เล็ก ไม่เล็ก
ค่ะ
อันนี้ไม่เล็ก
นี่น้องมีสุขอยู่นี่
อืม
อีน้องมีสุขไหมนอนนอนนอนเฝ้าแม่
เออ น้องมีสุข
แล้วครูเอ็มก็ฝากโยคะออนไลน์นะคะ ฝึกกันในเพจ Dr.Awe ค่ะ
นะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ติดตามเราสองคนทางเพจประคองใจ แล้วก็เพจอื่นๆนะคะ เราก็เหมือนทำแบบเป็นการรวมความรู้เอาไว้เนาะ ที่มันเป็นประโยชน์ แล้วก็ว่างๆก็เข้ามาฟังกันนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง